สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วเด้อ ตอนนี้ นี่ เราก็สิเดินทางไปนั่น วันนี้เราเข้าบ้านพักเด้อทุกคน วันนี้เป็นวันเดินทางของพวกเฮา พวกเฮาเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เป็นเวลา จะเข้า 10 วันนู่นแหละทุกคน หลายวันเติบอยู่ เพราะว่าเฮาไปน่ะ ตอนนี้เฮาก็สิแวะเข้าบ้านพักก่อน ก่อนที่จะไปกรุงเทพ ก็พากันเข้าบ้านพัก เข้าไปดูสถานที่ เข้าไปดูนั่นนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลย แล้วก็เคลียร์ของที่บ่ได้ใช้แล้วก็เอาลงเก็บไว้ อันใดจะใช้ต่อก็เอาไปต่อ ก็เข้าบ้านพักก่อน รถออกก็ประมาณพู้นละ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพู้นละทุกคน เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าบ้านพักเฮาเป็นจั่งใดแล้วตอนนี้ เพราะว่าออกงานมาก็ออกมาโดนแล้ว ออกงานมาหลายแล้ว บ่ฮู้ซ้ำว่าบ้านพักตัวเองเป็นจั่งใด เดี๋ยวมื้อนี้แหละเฮาสิเข้าไปเบิ่ง เฮาสิเข้าไปถ่ายรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเด้อ ตอนนี้ละเฮายังอยู่หน้างานอยู่ที่จังหวัดหนองคายอยู่ ป๊าด บัตรเพิ่น เพิ่นขายบัตรได้หลายหลาย มื้อคืนนี้คนเต็มนี่เลยเด้อนี่ อันนี้ก็เป็นรถพ่อยุทธ พ่อยุทธเพิ่นก็กำลังไปแล้ว เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่เทิงรถเพิ่นพู้นละ นี่รถบัสเฮาก็ออกแล้ว ตอนนี้เฮาอาบน้ำอยู่นี่ เฮาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อันนี้ก็คุถังเฮาเนาะ จิกลิกไหม ซื้อมาใหม่เด้นี่ 20 บาทเอง บ่แพงดอกทุกคน นี่ตอนนี้เฮาอยู่หน้างานที่จังหวัดหนองคายเด้อ พอเฮาอาบน้ำทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ พวกเฮาก็สิเดินทางต่อเลยในแต่ละมื้อน่ะ มื้อนี้เฮาบ่ฟ้าวปานใด เพราะว่าเฮาเข้าบ้านพัก เฮาบ่มีงานมื้อนี้ ปกติถ้าบอสโจเพิ่นฮับงานก็มีงานเด้สาวน้อยน่ะ แต่เอาไว้เดินทาง เอาไว้ให้เฮาพักผ่อน มื้อนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากกินหมูกระทะอีกแล้ว ตอนนั้นที่เฮ็ดคลิปฉลองผู้ติดตาม 6,400 คนนะ เดี๋ยวนี้ก็ผู้ติดตาม 10,000 คนแล้ว เฮาก็สิไปกินหมูกระทะอีก แต่ก็แอดสิได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งบ่ก็ยังบ่ฮู้เลย เดี๋ยวต้องรอลุ้นไปเบิ่งสถานการณ์ตัวจริงที่บ้านพักก่อนเด้อ อันนี้ก็รถคอนวอยของเฮานี่แหละ นี่ อันนี้ทุกคนบ่ต้องสงสัยเด้ว่าผู้ใดกวาด อันนี้คือแดนเซอร์ของเฮากวาดเด้ แดนเซอร์เฮากวาดเอง พวกเฮาจะแบ่งเวลา แบ่งกะกันประมาณ 7 มื้อ เซต A เซตผู้ชาย A 7 วันแบบนี้ แล้วกะเซตผู้ชาย B 7 วัน แล้วกะต่อมาก็สิเป็นเซตผู้หญิง 7 วัน สลับกันไปสลับกันมาเลยเด้อทุกคน แบบเฮาไปแสดงอยู่ไสเฮาก็กวาดให้เพิ่นตลอด นี่ กวาดเป็นกองๆ ไว้นี่ แล้วเพิ่นกะเอาคนของเพิ่นมาเก็บใส่ถุงเก็บเอง เฮามีแต่มากวาดให้เพิ่นแบบนี้เด้ เฮามีแต่มากวาดให้เพิ่นเป็นกองเป็นกองไว้แบบนี้ หลังจากนั้นเพิ่นกะสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดให้เพิ่นแค่นี้แหละ ทุกงานเลย หรือว่าเป็นงาน บางงานเจ้าภาพเพิ่นกะจ้างคนมาเฮ็ดเอง เพิ่นบ่ให้เฮาเฮ็ด บางงานเพิ่นกะเห็นใจเฮาว่า เอ้ย เขาเต้นเมื่อยแล้ว ให้เขาพักผ่อน ให้เขาไปหาพักผ่อนดีกว่า บ่ให้เขากวาดดอกแบบนี้น่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งเนาะ น้ำแข็งที่มันเหลือ เพิ่นก็เทถิ้มแบบนี้ สงสัยหนาวเลยบ่มีคนอยากกิน ปกติเฮาก็เอากระติกมาเอาเด้อทุกคน กระติกน้ำเฮา เฮาก็มาเอาไปแล้วรอบนึง นี่มันเหลือ มันเหลือเฮาก็สิไปเอา เฮาก็สิไปเอาคู่มื้อเลย แต่ละงานมันก็มีถังน้ำแข็งใหญ่ๆ ตั้งอยู่สองฝั่งแบบนี้เด้อทุกคน พอตอนเช้าแอดก็สิมาเบิ่งว่า มันมีน้ำแข็งบ่ ถ้ามันมีแอดก็สิเอากระติกน้ำของเฮามาใส่เอาเลย เพราะว่าไปฮอดงานแล้วบางงานมันก็บ่มีน้ำแข็ง เฮาก็บ่ได้กินน้ำเย็น ถ้าเฮาบ่มาใส่เอากะ เฮาก็มาใส่เอาน้ำแข็งไว้ตั้งแต่งานพี้แหละ เพื่อที่จะได้น้ำเย็นนะ นี่ตอนนี้ก็ฮอดงาน นี่ เป็นมาฝั่งนี้ก็เป็นเพื่อนๆ ของเฮา เขาเจ้าก็กำลังขึ้นลังลงลังอยู่ เพราะว่าถุงชุดแดนเซอร์ของเฮา 100 กว่าถุงพุ้น มันหลายถุงก็เลยเฮ็ดยังบ่แล้วเด้อทุกคน นี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังเก็บขึ้นรถอยู่ แล้วกะมื้อนี้เพิ่น รถคันนี้ก็เข้าบ้านพัก เพราะว่าจะได้ไปเคลียร์ของที่บ่ได้ใช้ มันก็มีถุงที่บ่ได้ใช้อยู่ เขาเจ้าก็สิเอาลงไว้เนาะ เพราะว่ามัน รถเฮาเต็มหลายแล้ว รถเฮาใส่ถุงชุดบ่พอ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นฮับแดนเซอร์มาใหม่หลายคนเป็น 100 กว่าพุ้นบัดนี้นะ มันก็เลยใส่ถุงบ่พอ ก็เลยสิเคลียร์อันเก่าอะออก แล้วเอาของใหม่อะขึ้นแทน เพิ่นว่านะ อันนี้ก็เป็นรถบัสของเฮาเนาะ แอดจะขี่รถคันปาโก้ ป๊าด นี่ฝั่งนี้ก็เป็นรถคอสตูม ป๊าด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่เด้ เพื่อนๆ เฮาก็กำลังขึ้นลังลงลังอยู่ ข้างล่างนั่นก็เป็นพัดลมเด้ มีเบิด พัดลม เสื่อสาดหมอน ครบชุดเลย ນີ້ເຮົາກໍມາຮອດລົດບັສເຮົາແລ້ວ ດຽວເຮົາຊິເອົາຂັນມາໄວ້ເດີ້ທຸກຄົນ. ຂັນມາໄວ້ແລ້ວເຮົາຊິພາເລາະດູບັນຍາກາດອີກທີໜຶ່ງ. ທຸກຄົນຮູ້ບໍ່ວ່າແຕ່ນີ້ໄປຮອດບ້ານພັກຈັກໂລນີ້ທຸກຄົນວ່າ? ແຕ່ຈັງຫວັດໜອງຄາຍນີ້ໄປເຖິງບ້ານພັກເຮົາທີ່ຈັງຫວັດມະຫາສາລະຄາມ ປະມານ 300 ກວ່າໂລພຸ້ນໃດ໋ ບໍ່ແມ່ນໃກ້ໆເດີ້ ໄກເຕີບ. ແລ້ວປະມານທ່ຽງຄືນນີ້ແຫຼະ 5 ທຸ່ມ ຫຼື ທ່ຽງຄືນ ລົດເຮົາອອກນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຈະເດີນທາງໄປກຸງເທບເນາະ ແລ້ວກໍຈະເຖິງກຸງເທບຕອນເຊົ້າພຸ້ນໃດ໋ທຸກຄົນ. ພໍເຮົາຕື່ນມາຕອນເຊົ້າ ເຮົາກໍຮອດກຸງເທບເລີຍ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນພາເຮົາໄປໃສ ເຮົາຮູ້ແຕ່ວ່າເຮົາຕື່ນມາແລ້ວເຮົາໄປຮອດກຸງເທບເລີຍ. ປາດ ເມື່ອ ຄືແບບຫາຍໂຕໄດ້ນີ້ ເຮົາວ່າ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໃກ້ຊິຂຶ້ນລົດແລ້ວ. ດຽວເຮົາຊິຂຶ້ນລົດກ່ອນເດີ້ທຸກຄົນ. ຂຶ້ນລົດຫັ້ນແລ້ວເຮົາຊິໄປຄຸຍກັນຢູ່ລົດ. ດຽວແອດຊິຖ່າຍບັນຍາກາດການເດີນທາງໄປໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ວ່າເຮົາໄປທາງໂນ້ນທາງນີ້. ຕອນນີ້ພໍ່ຄອນວອຍເພິ່ນກໍກຳລັງເກັບເວທີຢູ່ ສ່ວນລົດຄອນວອຍເພິ່ນກໍຊິໄປກ່ອນ ເພິ່ນກໍຊິໄປລໍຢູ່ງານທີ່ຈັງຫວັດສະໝຸດປາການພຸ້ນແຫຼະ. พรุ่งนี้เราเล่นอยู่จังหวัดสมุทรปราการ วัดโกกาก ທຸກຄົນເຄີຍໄປບໍ່ວັດໂກກາກນັ້ນ? ສ່ວນວັນຕໍ່ມາກໍໄປວັດບາງປິງເດ້ ໃກ້ໆກັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດ. ແຕ່ຊິມີຄົນມາເບິ່ງຢູ່ບໍ່? ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າໄປເບິ່ງຢູ່ວັດໂກກາກແລ້ວ. ແຕ່ເຮົາກໍລໍລຸ້ນວ່າວັດບາງປິງຊິມີຄົນອີກບໍ່? ເພາະວ່າວັດໂກກາກກໍຢູ່ໃກ້ໆກັບວັດບາງປິງນັ້ນ ບໍ່ໄກປານໃດເນາະ. ປີກາຍນີ້ເຮົາກໍເຄີຍໄປຫຼິ້ນເທື່ອໜຶ່ງລະໄດ໋ ວັດບາງປິງນັ້ນນະ ຄົນຫຼາຍໆເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ວັດບາງປິງຢູ່ກຸງເທບມະຫານະຄອນ ຈັງຫວັດສະໝຸດປາການນັ້ນນະ ທຸກຄົນເຄີຍໄປເບິ່ງບໍ່? ປີກາຍນີ້ກໍມີເທື່ອໜຶ່ງລະເຮົາໄປນະ. ວັດນ້ຳອຸ່ນນະ ຢາກຈະບອກວ່າວັດບ້ານນັ້ນ ນ້ຳກໍຮ້ອນໆເດີ້ ເວລາເຮົາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳນີ້ ນ້ຳກໍໂດນຕົວເຮົາກໍຮ້ອນ ຮ້ອນແທ້ຮ້ອນວ່າ. ທີ່ຈິງມັນຄືວັດນ້ຳອຸ່ນ ຫຼືວ່າເຮົາຮຽກສັ້ນໆວ່າຕຳນານວັດນ້ຳອຸ່ນ. ເຮົາໄປແຕ່ລະບ້ານເຮົາກໍເຈີແຕ່ນ້ຳເຢັນ ພໍໄປເຈີວັດນີ້ເຈີນ້ຳອຸ່ນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິຂຶ້ນລົດແລ້ວເດີ້ ນີ້ ລົດເຮົາກໍສີ່ຄັນ ຕອນນີ້ອອກໄປແລ້ວຄັນໜຶ່ງ ອອກໄປຖ້າຢູ່ໜ້າທາງແລ້ວຄັນໜຶ່ງ ເຫຼືອອີກສາມຄັນ. ຕອນນີ້ເຮົາຂໍຂຶ້ນລົດກ່ອນເດີ້ ດຽວເຮົາໄປຄຸຍກັນຢູ່ບົນລົດເນາະ. ນີ້ ລົດເຮົາ.